สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 30 เมษายนปี 2566 นะครับผมก็มาต่อเนื่องกันสำหรับในเรื่องของการอบรมเพื่อต่อใบขับขี่นะครับสำหรับในเรื่องของการต่อใบขับขี่เนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกัน 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับซึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับในการอบรมออนไลน์เราจะต้องมีการนะครับผมนั่งฟังคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงในแต่ละส่วนเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ส่วนแล้วก็นะครับจะมีการตอบคำถามด้วยกันเนี่ย4ข้อวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาให้เป็นแนวทางนะสำหรับการเฉลยนะในเรื่องของการอบรมนะครับแล้วก็ตอบคำถามนะจะได้เวลาไปอบรมแล้วนะครับน่าจะทำได้รวดเร็วมากขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า 4 ข้อนะครับตอบกันอย่างไรในแต่ละส่วนนะครับผมก็มาอัปเดตกันนะอันนี้ก็เป็นแนวทางด้านของข้อสอบที่เราอบรมนะครับในเรื่องของระบบออนไลน์นั่นเองนะครับประจำปี 2566 นะครับมาเช็คกันนะครับสำหรับนะใครหลายท่านที่สอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเกี่ยวกับการต่อใบขับขี่เนี่ยและเราจะต้องมีการนะครับดำเนินการจองคิวนะครับผ่าน DLT Smart Q นะครับซึ่งก็หลายท่านเข้าไปเนี่ยนะครับก็มีคำถามมาว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะครับทำไมดำเนินการนะครับไม่ได้พูดง่ายๆคือจองคิวไม่ได้ทีนี้สิ่งที่อยากจะแจ้งให้กับทุกท่านรับทราบก็คือว่านะครับในรูปแบบของนะครับสถานะที่ระบุในเรื่องของนะครับวันว่างนะการจองคิวเนี่ยนะครับปฏิทินของเขาเนี่ยเขาก็จะมีระบุนะครับถ้าเป็นสีขาวเป็นวันหยุดราชการนะครับอันนี้จองไม่ได้นะดูก่อนเนาะนะครับสีแดงนะครับผมในส่วนของวันนั้นเนี่ยเต็มแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นว่าเต็มนะระบุสีแดงนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยนะครับก็เป็นวันนะที่สามารถนะครับจองคิวว่างเพื่อใช้บริการนะครับในเรื่องของการไปสอบไปสมัครเอาว่ากันไปส่วนสีดำนะเป็นวันที่ไม่มีบริการจองคิวในการใช้บริการนะครับผมก็จะมีสถานะบ่งชี้ด้วยกันเนี่ยสีสีย้ำอีกครั้งนะสีขาววันหยุดราชการนะครับสีเขียวสามารถจองได้สีแดงคิวเต็มและก็สีดำนะครับก็ไม่มีการเปิดให้จองคิวนี่ก็เป็นลักษณะนะครับลองเข้าไปดูอีกทีนึงถ้าสมมุติว่าท่านนะครับดูแล้วเดือนเมษานะซึ่งก็เป็น 30 เมษาแล้วเนี่ยนะครับเต็มก็เลื่อนไปนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับหรือพฤษภาคมเนี่ยนะครับในส่วนของจังหวัดของท่านอาจจะนะครับมีการตรวจสอบนะครับในปฏิทินแล้วยังเต็มอยู่นะไม่สามารถกดเลือกได้นะครับก็ดู status ตัวนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปในเดือนถัดไปนะครับก็คือมิถุนายนอย่างนี้ตามลำดับนะอันนี้ลองตรวจสอบตรวจเช็คดูนะเมื่อเราดำเนินการเลือกหรือว่าจองเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นในเรื่องของการจองคิวสำเร็จนะครับท่านก็นะดูว่าท่านเนี่ยจองไว้วันไหนอย่างไรนะเวลาไหนด้วยนะครับสถานที่ที่จองที่ไหนอย่างไรนะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของท่านที่ดำเนินการทำใหม่เนี่ยนะครับสิ่งที่จะต้องรู้นะครับผมนะก็อาจจะต้องเตรียมในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน1ชุดแล้วก็ใบรับรองแพทย์ไม่เกิน1เดือนนะครับถ้านะครับคนที่ทำใหม่ท่านจะต้องไปติดต่อที่ขนส่งนะครับไปติดต่อที่ขนส่งนะครับแล้วนะครับเมื่อเราดำเนินการยื่นเอกสารติดต่อเนี่ยเขาก็จะมีการทดสอบนะครับในเรื่องของสมรรถนะซึ่งนะครับรูปแบบของการทดสอบสมรรถนะเนี่ยก็จะมีการทดสอบด้วยเครื่องนะครับอันแรกทดสอบสายตาทางกว้าง อันที่2นะครับทดสอบการตอบสนองทางเท้านะครับอันที่3คือนะครับทดสอบสายตาทางลึกแล้วก็อันที่4ทดสอบนะครับสายตาบอดสีมีด้วยกันเนี่ย4รูปแบบในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะร่างกายนะครับสำหรับในเรื่องของการทดสอบเมื่อผ่านเรียบร้อยนะครับก็จะมีการอบรมนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณ5ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีการให้สอบนะครับที่เป็นแบบการนั่งสอบแบบนี้นะครับในห้องเรียนเนี่ยนะครับด้วยกัน50ข้อเราจะต้องผ่านทั้งหมดเนี่ย 90% หรือประมาณ45ข้อนะครับไม่น้อยนะไม่น้อยนะครับเมื่อผ่านนะครับทดสอบสมรรถนะร่างกายผ่านอบรมผ่านนะครับทำข้อสอบผ่านก็จะมานะครับในเรื่องของภาคปฏิบัติ ในภาคปฏิบัติเขาบังคับด้วยกัน3ท่าท่าที่1ก็คือท่าเดินหน้าและก็ถอยหลังท่าที่2คือท่าจอดรถนะครับเทียบทางเท้าและท่าที่3ก็คือท่าขับรถถอยเข้าซอง นะครับเมื่อผ่านภาคปฏิบัตินะครับก็มาทำใบขับขี่อันนี้ก็จะมีค่าทำใบอนุญาตขับขี่นะครับรถส่วนบุคคลชั่วคราวนะครับครั้งแรกก็คือ200บาทนะครับแล้วก็นะครับค่าคำขอ5บาท นะครับผมก็เป็นลักษณะที่แจ้งกันนะครับไม่หนีจากนี้นะครับในเรื่องของปัจจุบันนี้นะครับนี่คือในเรื่องของการทำใหม่นะครับ สำหรับในเรื่องของการต่อแบบ2ปีวงเล็บชั่วคราวเป็น5ปีเนี่ยนะครับผมเขาก็มีระบุนิดนึงก็คือ กรณีขาดไม่เกิน1ปีนะครับไม่ต้องอบรมนะครับไม่ต้องอบรมนะครับกรณีขาด1ปีแต่ไม่เกิน3ปีอันนี้ต้องอบรม5ชั่วโมงที่ขนส่งนะครับหรือว่าที่โรงเรียนสอนขับรถซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีสถาบันนะครับรับสอนนะซึ่งก็เก็บชั่วโมงทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัตินะอันนี้ก็สามารถไปเรียนที่โรงเรียนสอนขับรถได้ แล้วก็สอบข้อเขียน50ข้อนะครับต้องทำให้ได้45ข้อนะตามมาตรฐานก็คือผ่าน 90% ที่ขนส่งนะครับกรณีขาด3ปีนะครับอันนี้ต้องอบรม5ชั่วโมงที่ขนส่งนะครับแล้วก็โรงเรียนสอนขับรถอย่างที่ว่าแล้วก็ต้องสอบด้วยนะครับแล้วก็ต้องทำให้ได้45ข้อและต้องสอบภาคปฏิบัติซึ่งมี3ท่ากำหนดคือตัวนี้นะอันนี้คือลักษณะที่ต้องรับทราบนะครับขาดไม่เกิน1ปี ขาดเกิน 1 ปีแต่ไม่ถึง 3 ปีทำอย่างไร ขาดเกิน 3 ปีนะครับทำอย่างไรนะครับ ผมก็แจ้งกันประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ ในกรณีนี้นะ อันนี้เช็คกันนิดนึงนะครับ ต่อมาครับ 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ อันนี้กรณีขาดไม่เกิน 1 ปีเนี่ยนะครับ ก็อบรม 1 ชั่วโมง อันนี้ให้ผ่าน e-learning วันนี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูกันนะครับในเรื่องการเรียนรู้ประมาณ 1 ชั่วโมงที่ e-learning ซึ่งเขาแบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ แล้วก็มีต้องตอบคำถามด้วยกัน 4 ข้อวันนี้มาดูกันนะ ช่วยเหลือกันนะครับ เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ กรณีขาดเกิน 1 ปีนะครับ ต้องอบรม 2 ชั่วโมงผ่านระบบ e-learning และทดสอบข้อเขียนใหม่นะครับ แล้วก็กรณีขาดเกิน 3 ปีนะครับ ต้องอบรม 2 ชั่วโมงผ่าน e-learning และก็ทดสอบข้อเขียน และก็ทดสอบภาคปฏิบัติใหม่อันนี้ก็รับทราบกันนะครับ รับทราบกันนะครับ มาดูในเรื่องของการเข้าไปอบรมนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ เขาจะแบ่งเป็น 4 ส่วน ซึ่งก็จะเป็นหมวดนะครับนะในรูปแบบที่บอกส่วนที่ 1 คืออะไร ส่วนที่ 2 คืออะไร ส่วนที่ 3 คืออะไร ส่วนที่ 4 คืออะไร ในรูปแบบของการอบรมนะครับ ผมก็คือถ้าเราเห็น status ส่วนที่ 1 คืออบรมอย่างเงี้ย แสดงว่าเราอบรมอยู่นะครับ ท่านก็อบรมนะครับ ทีนี้ในระหว่างของการอบรมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีวิดีโอมีอะไรนะครับ แต่ว่าในระหว่างนะครับการอบรมเขาจะมีคำถามขึ้นมานะครับนะซึ่งยกตัวอย่างนะครับ ผมในรูปแบบคำถามเป็นแนวทางนะสำหรับคำถามเช่นนะครับ ในหลักการของ B Wagon ตัวอักษร B คืออะไรนะครับผมนะเขาก็มี choice ครับ มีเบรกมีน้ำมันเครื่อง มีอากาศ มีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคำตอบคืออะไรครับ คำตอบก็คือนี่เลยครับผมข้อแรกนะครับก็คือเบรกนี่นะฮะคือตัวนี้นะครับตอบเบรกนะครับอันนี้นะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อใดไม่ใช่เทคนิคการขับรถยนต์นะครับ ลงทางลาดชันที่ถูกต้องนะครับ อันแรกครับผมการแซงทางโค้งหรือเส้นทึบนะครับ อันที่ 2 ไม่ขับรถเร็ว อันที่3ครับต้องใช้เกียร์ต่ำเสมอ อันที่ 4 ขับรถเลนซ้ายเสมอนะครับ ถ้าเราไล่ดูนะครับผมนะในเรื่องของคำถามไม่ใช่เทคนิคนะฮะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ ดูคำถามดีๆ ในการขับรถเนี่ยลงทางลาดชันที่ถูกต้องนะครับ ไม่ขับรถเร็วอันนี้ถูกต้องอยู่แล้วถูกไหมฮะ ต้องใช้เกียร์ต่ำเสมอ อันนี้ถูกต้องอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็ขับรถในเลนซ้ายถูกไหมอันนี้ถูกต้องอยู่แล้วนะ3ข้อนี้ถูกนั่นแสดงว่านะครับข้อที่ 1 การแซงทางโค้งหรือเส้นทึบอันนี้คือนะครับไม่ใช่เทคนิคการขับรถลงทางลาดชันที่ถูกต้อง นะครับระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นตอบนะบนสุดตรงนี้นะครับ ข้อที่3นะครับผมการใช้ไฟตัดหมอกควรใช้เวลาใดนะครับผมนะเอาถูกที่สุดนะใช้เมื่อมีหมอกควันนะครับใช้เมื่อนะครับต้องการเลี้ยวซ้าย ใช้เมื่อรถเสียนะครับหรือใช้เมื่อฝนตกหนักนะครับอันนี้อาจจะสับสนนิดนึงนะครับถ้าเราดูเนี่ยนะครับมันจะมี2 ช้อยที่ ที่เข้าข่าย ข้อแรกก็คือใช้เมื่อหมอกควันอันนี้เขาก็ระบุชัดเนาะเพราะว่ามองไม่เห็นไงเลยต้องใช้ไฟตัดหมอกเขามีกฎหมายบังคับนะใช้เมื่อฝนตกหนักนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าคำตอบที่ถูกต้องเลยนะก็คือใช้เมื่อหมอกควันตรงนี้ นะครับผมก็คือคำตอบด้านบนนี้นะครับก็นี่คือเป็นส่วนที่1จะมีการตอบแบบนี้ย้ำอีกครั้งนะครับข้อแรกตอบเบรกนะครับข้อที่2นะครับตอบนะครับการแซงทางโค้งหรือว่าเส้นทึบนะครับแล้วข้อที่3คือใช้เมื่อมีหมอกควัน เป็นแนวทางครับ ต่อมานะครับผมเราก็นั่งอบรมนะส่วนที่2ที่3มาจนถึงส่วนที่4นะครับส่วนที่4ก็มีคำถามมา1ข้อนะเป็นข้อที่4ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าในขณะขับรถบนทางถนนสิ่งใดคือมารยาทที่ดีที่สุด มาดูนะครับย้ำนะในขณะขับรถบนทางถนนสิ่งใดคือมารยาทที่ดีที่สุดข้อแรกเขาบอกว่าต้อยเนี่ยขับรถจี้ท้ายคันหน้ามากเกินไปโอ้นี่ชัดเจนนะฮะนี่ก็นะครับเขาเรียกว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะฮะเราต้องเว้นระยะห่างด้วยนะครับใบปอกับรถในที่ห้ามกลับรถโอ้อันนี้ก็แน่นอนครับฝ่าฝืนนะฮะอาจจะมีโทษปรับได้ด้วยนะอันนี้ก็คือมารยาทที่ไม่ดีนะครับ ต่อมาครับผมนะครับเติร์ดขับรถคล่อมเลนโอ้ชัดเจนฮะนี่ก็มารยาทไม่ดีนะครับออสเปิดไฟสูงเมื่อจำเป็นเท่านั้น นี่ฮะนะครับก็น่าจะเป็นมารยาทที่ดีสุดก็คือข้อที่4นะครับตอบข้อที่4ก็คือออสเปิดไฟสูงเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะนะครับที่คำตอบนะครับเป็นแนวทางให้กับท่านเมื่อเวลาอบรมออนไลน์ก็จะต้องมีการฟังแล้วก็ต้องมีการตอบคำถามตรงนี้นะครับในรูปแบบของการกดเนี่ยนะครับผมเมื่อดำเนินการตอบคำถามทั้ง4ส่วน4ข้อเรียบร้อยนะครับก็จะมีการยืนยันผลการอบรมเขาก็จะบอกว่ากรุณายืนยันภายใน3นาทีเพื่อดำเนินการต่อนะครับท่านก็กดนี่ฮะยืนยันนะครับในการกดยืนยันก็จะปรากฏนะครับตรงนี้ท่านก็แคปหน้าจอนะครับหรือว่าบันทึกหน้าจอไว้เขาก็จะระบุนะครับในเรื่องของวันต่างๆนะอันนี้สำคัญนิดนึงนะเน้นย้ำนะครับเมื่อท่านดำเนินการอบรมและก็สอบนะครับในเรื่องของนะครับระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีผลการอบรมนะครับ6เดือนนับตั้งแต่นะครับวันที่ผ่านการอบรมนะอันนี้ก็ต้องเช็คนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับในส่วนของนี้ด้วยนะแล้วก็ไปดำเนินการนี่คือเป็นลักษณะนะครับแบ่งปันแนวทางนะครับในเรื่องของการเฉลยนะครับข้อสอบนะครับผ่านทางด้านของระบบออนไลน์นะเมื่อท่านจะมีการนะครับอบรมออนไลน์แล้วก็ต้องมีการตอบคำถามกันนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับทุกท่านที่ดำเนินการอบรมอยู่นะครับก็ใช้เป็นแนวทางคำตอบได้นะครับทีนี้ในรูปแบบของการทำใบขับขี่ใหม่นะครับทิ้งท้ายนิดเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นอบรมหรือว่าผู้เข้าอบรมครั้งแรกนะครับจะต้องไปอบรมที่สำนักงานนะครับขนส่งเท่านั้นไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้อันนี้ก็ต้องแจ้งกันนะสำหรับผู้ที่ทำใบขับขี่ใหม่ ระยะเวลาในการอบรมทำใบขับขี่ใหม่เนี่ยนะครับจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็แบ่งเป็น 2 ช่วงนะก็คือช่วงเช้านะครับช่วงเวลานี้หรือว่าช่วงบ่ายนี่หรือว่าท่านจะอบรมช่วงไหนนะครับเมื่ออบรมเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการสอบข้อเขียนนะครับการสอบข้อเขียนเนี่ยครับก็สอบด้วยคอมพิวเตอร์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมนะที่ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับข้อสอบมีจำนวน 50 ข้อนะครับจะต้องถูก 90% หรือว่า 45 ข้อหากไม่ผ่านตามเกณฑ์นะครับที่กำหนดจะต้องมาสอบใหม่ในวันถัดไปหรือว่าไม่เกิน 90 วันหลังจากอบรมนะครับต่อมาครับต้องมีการสอบภาคปฏิบัติด้วยแล้วก็มีการทดสอบนะครับในส่วนของการทดสอบขับรถซึ่งนะครับเขามีกำหนดไว้ภาคปฏิบัติเนี่ย3ท่าบังคับท่าที่1ท่าเดินหน้าและถอยหลังนะครับท่าจอดรถเทียบทางเท้านะครับขับรถถอยหลังเข้าซอง นะครับในเรื่องของการนะครับผ่านแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีการชำระเงินนะฮะก็จะมีค่าทำใบขับขี่ขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวนะครับครั้งแรกนะ200 บาทแล้วก็ค่าคำขอ5 บาทครับผมนี่คือเป็นในส่วนของกลุ่มที่ทำครั้งแรกก็มีลักษณะประมาณนี้นะครับนะมีลักษณะประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับสิ่งที่สำคัญเขาระบุไว้อย่างหนึ่งบอกว่าสามารถต่ออายุได้ล่วงหน้าก่อนใบขับขี่ที่จะขาดนะครับอายุได้3เดือนนะครับหรือว่า90วันนะอันนี้คือเขาเรียกว่าดำเนินการต่ออายุล่วงหน้าได้นะครับ2ปีชั่วคราวเป็น5ปีหลักฐานที่เราต้องเตรียมนะครับ1บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง2ใบอนุญาตขับขี่ตัวเก่าต้องเตรียมไป3นะครับใบรับรองแพทย์อายุไม่เกิน1เดือนนะครับขั้นตอนนะครับผมเขาก็ระบุว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องเดินทางไปนะครับหรือจองคิวผ่านแอปนะครับผมซึ่งก็เป็น DL Smart Q ดังที่เราแนะนำตะกี้นี้ในส่วนของการ Walk in เนี่ยแนะนำให้ท่านโทรไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดของท่านก่อนนะครับว่าวันนั้นเนี่ยคิวเต็มหรือยังเพราะว่าสิ่งที่เขาจะรับหลักๆก็คือเนี่ยฮะเขาจะดูคิวว่าวันนั้นเนี่ยที่จองไว้จำนวนต่างๆเนี่ยนะครับคิวเต็มหรือยังเนาะอันนี้กรณีที่ท่านนะครับเดินทางไปโดยตรงแต่ว่าแนะนำให้โทรไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าคิวเต็มเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับผมแล้วก็ออกใบอนุญาตตามลำดับนะครับแล้วก็ดูด้วยว่าขาด1ปีไม่เกิน3ปีไหมหรือว่าขาดมากกว่า3ปีก็ตรงตามเงื่อนไขที่เราพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับค่าธรรมเนียมนะครับรถยนต์เนี่ย505 บาทนะปีละ100นะครับรถจักรยานยนต์255 บาทตามนี้นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะที่เน้นย้ำก็คือการต่อใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราว2ปีเป็น5ปีสามารถต่อใบขับขี่นะครับก่อนล่วงหน้าได้ทันทีนะครับนะที่ถือใบอนุญาตนะครับครบ1ปีนะครับมาดูครับกรณีขาดไม่เกิน1ปีเนี่ยนะครับไม่ต้องอบรมนะกรณีขาดนะครับเกิน1ปีนะครับต้องอบรม5ชั่วโมงแล้วก็ทดสอบข้อเขียนใหม่กรณีขาด3ปีต้องอบรม5ชั่วโมงครับแล้วก็ทั้งสอบข้อเขียนและก็สอบภาคปฏิบัติคือการนะครับขับรถนั่นเองนะครับต่อมาครับ5ปีเป็น5ปีนะครับผมก็จะมีการเตรียมหลักฐานอะไรบ้าง1บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง2ใบอนุญาตขับขี่ตัวเก่า3ครับใบรับรองแพทย์อายุไม่เกิน1เดือน ขั้นตอนครับผมนะเขาจะต้องมีการอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning เงี้ยที่เราเฉลยตะกี้นี้เลยนะสำคัญมากๆเมื่อท่านอบรมเรียบร้อยนะครับก็จะต้องตอบคำถาม4ข้อที่ว่านะครับ2ครับเมื่ออบรมผ่านระบบออนไลน์ e-learning เรียบร้อยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับโดยการจองคิวนะเน้นย้ำจองคิวนิดนึงถ้าไม่จองก็โทรไปก่อนนะครับเพราะว่าบางจังหวัดอาจจะไม่เต็มนะครับก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดของท่านนะครับข้อที่3ครับทดสอบสมรรถนะร่างกายนะครับข้อที่4ออกใบอนุญาตตามลำดับนะกรณีที่ผ่านนะครับค่าธรรมเนียมเหมือนกันครับรถยนต์505บาทรถจักรยานยนต์255บาทนะครับสามารถต่อก่อนล่วงหน้าได้90วันนะครับในรูปแบบกรณีขาดไม่เกิน1ปีต้องอบรม1ชั่วโมงครับขาดเกิน1ปีต้องอบรม2ชั่วโมงและทดสอบข้อเขียนใหม่กรณีขาดเกิน3ปีนะครับต้องอบรม2ชั่วโมงทดสอบข้อเขียนแล้วก็ทดสอบขับรถใหม่เช่นเดียวกันนี่ควรทราบนะครับในรูปแบบนะครับสุดท้ายในเรื่องของรูปแบบที่ต้องรู้และเข้าใจก็คือว่าเรานะครับสามารถต่ออายุได้ล่วงหน้าก่อนใบขับขี่จะหมดเนี่ยนะครับก็คือ3เดือนหรือว่า90วันอันนี้ให้รู้นะต่อล่วงหน้าได้90วันนะครับก่อนที่ท่านจะดูวันเวลาดูวันเดือนปีนะที่หมดอายุนะครับถ้าหมดอายุเกิน1ปีนะครับแต่ว่าไม่เกิน3ปีอันนี้ต้องสอบข้อเขียนใหม่อันนี้เน้นย้ำกันนะครับก็คือเกิน1ปีแต่ยังอยู่นะครับใน3ปีนะครับต้องไปสอบข้อเขียนใหม่นะครับถ้าใบอนุญาตขับขี่ของเราเนี่ยนะครับผมเกินนะครับนะขาดเกินเนี่ย3ปีขึ้นไปอันนี้ต้องเข้าอบรม นะทำข้อสอบแล้วก็ทดสอบการขับรถนะอันนี้ก็เน้นย้ำกันสุดท้ายให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับในเรื่องของการต่อใบอนุญาตขับขี่การอบรมออนไลน์นะครับผมแล้วก็การเตรียมพร้อมหลักฐานข้อมูลต่างๆรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ